สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่เยียร์ UD ก็สิพาพี่พาน้อง มาเก็บเอาใบย่านาง ไปใส่แกงหน่อไม้สู่พี่น้องกินเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ มาซอยแม่เยียเก็บมันใบย่านางเด้อจ้า อันนี้ก็คืออันนั้นใบย่านางอยู่ข้างบ้านแม่เยียนี่ล่ะค่ะ เฮาเวลาเฮาสิแกงหน่อไม้กินแต่ละเทื่อนี่ ก็บ่ได้ไปหาซื้อย่านางอยู่ตลาดเด้อค่ะเด้อ ก็มาเก็บเอาอยู่นี่เลย เป็นเครือบักใหญ่หนึ่ง ใบใหญ่แล้วก็ใบเขียวพร้อม มาเด้อค่ะพี่น้อง มาซอยแม่เยียเก็บมันใบย่านางเด้อค่ะเด้อ มาจ้ามา อันนี้ก็คือต้นกล้วยอยู่ข้างบ้านแม่เยียเนาะค่ะเนาะ ที่แรกเขาก็บ่ได้ล้มแบบนี้หรอกค่ะ บัดบัดนี้ฝนมา ทั้งฝนทั้งลมมาเขาก็เลยเอน เอนไปพิงอยู่จั่งซั้นพอดีเลย กะรอให้เขาใหญ่ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยตัด อันกล้วยน้ำว้าเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือต้นกล้วยน้ำว้าจ้า นี่ก็อีกเครือหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พี่น้องผู้ใดอยากกินกล้วยน้ำว้ากับแม่เยียก็มากินเด้อค่ะเด้อ กล้วยน้ำว้าบ้านแม่เยียเองจ้า ความตั้งใจของแม่เยียก็สิปลูกต้นกล้วยก็เพราะว่า อ่า เวลาเรา อั่น ห่อ ห่อหมกนั่นหมกนี่ก็บ่ต้องได้ไปแล่นขอบ้านคนอื่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยไปขอหน่อกล้วยนำเพิ่นมาปลูก ปลูกแล้วก็เลยได้กินกล้วยญ้อนแบบนี้ล่ะค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มาเอากล้วยน้ำว้าไปกินซอยกันเด้อค่ะเด้อ จ้าสำหรับคลิปนี้แม่เยียก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมมันคลิปของแม่เยียร์ UD ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า